อ๋อ ยายเหรอ เดินมาลูกเดินมาดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยลูก ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูเสื้อ โอ้โห ลิ้นเยอะเลย อายุเท่าไหร่แล้วไม่เป็นไรนั่งนั่นแหละ อายุเท่าไหร่แล้ว
หูไม่ค่อยได้ยิน
อายุเท่าไหร่แล้ว
79
เท่าไหร่นะ
79
79แล้วถ้าปีหน้าล่ะ ปีนี้79ถ้าปีหน้าเท่าไหร่ ถ้าปีหน้าเท่าไหร่
ฮะ
ปีนี้79
79
แล้วถ้าปีหน้าอายุเท่าไหร่ นะ
ไม่รู้
ไม่รู้ อ้าวนี่ใครเนี่ย นี่ใคร
บ้า
ฮะ
บ้า
บ้า
ป่วยไม่ได้เข้าเดือนที่5แล้วเนี่ย
ป่วยเดือนที่5อ๋อ
โดนมัดขา
ฮะ
โดนมัดขาไว้
เป็นลูกยายป่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรกับโยม
ฮะ
เขาเป็นอะไรกับโยมที่ว่าบ้าเนี่ยเป็นใครคนนี้
เป็นใครครับเนี่ย
เป็นใคร ที่ถ่ายให้ดูดิเป็นใคร โดนมัดขาเหรอ
โอ้ก็ไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ให้เดินไม่ให้เดินไม่ให้เดินไม่ให้สะดวก
พูดได้
สงสัยกลัวจะเดินไปมาไปเรื่อยๆครับ
อ๋อมัดขาเหรอลูก
ไม่ให้เดินได้สะดวก
ทำไมต้องมัดขาล่ะลูก
คนคนนี้ไม่มีครับ
พูดได้ไหมลูก
ได้
ได้เหรอ ทำไมเขามัดขาล่ะ
ก็ไม่ให้เดิน
น่าจะ
เดินอ๋องี้อย่างนี้เดินไปไหนไม่ได้เจ้าคุณว่ามันติดกัน
ไม่สติไม่ดีคือว่ากลัวจะเดินเตลิดเปิดเปิงไปไกลๆครับ
อยู่กันกี่คนเนี่ย
มี สี่คนค่ะ
ดูไม่น่าใช่คนหนึ่งแก่ หลังงอหมดอีกคนหนึ่งสติไม่ดี
เดินก็เดินไม่ค่อยไหว เดินไม่ค่อยไหว
อยู่ แล้วหุงข้าวกินกันยังไง หุงข้าวกินกันยังไง
ฮะ
หุงข้าวกินกันยังไง
เขาหุงกินนี่ไหนเนี่ย
หุงเองเหรอ
หุงเอง ล้มล้มลุกลุกไปเดินเดินก็เดินไม่ค่อยไหว หลวงพ่อเอ้ย
มีเงินเท่าไหร่ตอนนี้
ฮะ
มีเงินใช้เท่าไหร่ มีเงินเท่าไหร่ตอนนี้มีเงินใช้ไหม
โอ้ก็มีนิดหน่อยพอได้ซื้อหมากซื้อพลูกิน
อ๋อ แล้วคนนั้นน่ะ
ฮะ
คนที่บอกเป็นบ้า
ฮะ
ที่คนที่ผูกขาเป็นบ้านี่เราอยู่ด้วยกันใช่ไหม โอ้อยู่ด้วยกันหรือเปล่าสองคนเนี้ย
สองคน
อ๋อ
คนที่อาศัยได้ตายหมดทั้งสามคนเลย
โอ้อาศัยได้ตายหมด
คนนี้ลูกเหรอ
ผู้ชายสองผู้หญิงคน
แล้วคนนี้เป็นใครเป็นลูกหรือเป็นอะไร
เป็นลูก ลูกคนแรกเลย
อ๋อ
อ๋อที่เหลือตายหมด
เนี่ยดูสภาพ
ที่อยู่ร่วมกันสองคนไม่นี้แหละ
สีถ่ายให้เห็นทั้งสองภาพดูดิได้ไหมเนี่ยดูดิ เนี่ยดูสภาพญาติโยมดูนะชีวิตดูดิ
อยู่กับสองแม่ลูกเหรอ
ให้ดูขาก็ผูกเชือกไว้และแม่ก็หูตึงงอ
คนนั้นให้คนนี้ให้ร้อยครึ่งร้อยพอได้ ซื้ออะไรกินไป
อ๋อมีปลากระป๋องอยู่
เขาอาศัยเขาอยู่เนี่ย
มี ไข่มีข้าวสาร งั้นก็ไม่ห่วงแล้วเรื่องข้าวสารก็ไม่ต้องให้เอาเงินให้ดีกว่า
แล้วยายจะซื้อของกิน
แล้วถ้าเอาเงินไว้ให้นี่เก็บไว้ได้ไหม
ได้พ่อหลวงพ่อเอ้ย
ได้นะ เอาไว้ให้สัก 2,000 เอาเป็นใบ500ออสเอาใบ500มา
นี่ฮะ
มีใบ500และใบละ100เอาด้วย
ถือกันดีถือกัน
หูก็ไม่เคยยินตาก็ ฟาง
แล้วเก็บถ้าเก็บถ้าให้เยอะจะอันตรายไหมจะให้สัก 3,000 เนี่ย
ฮะ
ให้ 3,000 อันตรายไหม
ได้
ได้นะเอาไป
รักษาได้
รักษาได้นะเอา
อย่าไปบอกใครกันแล้วกัน
อย่าไปบอกใครนะ
ไม่ต้องบอกให้รู้คนเดียวเอง
อ๋อให้ลูกคนเดียวเอาไป100ไป10 ใบ เอาไป110 ใบแล้วก็เอาใบละ500 2 ใบใบละ1,000 ใบหนึ่งมีไหม
เนี่ยสี่เข้าเดือนที่ห้าแล้วเนี่ยแต่วันที่หนึ่งเนี่ยป่วยมาเนี่ย
ป่วยมาอ๋อเพิ่งป่วยมา 5เดือน
แต่ก่อนมันนะหากิน
อ๋อ
มันป่วยมาครับ เลยอด มันก็ไม่อดเท่าไหร่แล้วคนนั้นให้คนนี้ให้ร้อยครึ่งร้อยหรือว่า ถ้า พอได้กินไป
เอานี่เก็บเงินไว้ 3,000 นะเอาเก็บไว้
ไปให้รถไม่มี
เอาใบละ1,000 2 ใบเอาดูดิ วาง นับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาเก็บไว้ 3,000 แยกออกไหมไหนใบละ1,000ไหนใบละ100แยกออกไหม
อ่า
แยกออกไหม รู้ไหมว่า
ตรงนี้หลวงพ่อเนี่ย
ไหนใบละ100เล่นไหน ใบละ 1,000 แยกออกไหม
มันปล่อยให้เป็นขึ้นมาบ้านนี้ขับก็ขับ ขับจับมันพอจับได้เป็นลมล้มกลางถนนเลย
เอาเก็บยังไง เก็บ
เออแย่พ่อเออ
ดูรู้ไหมว่า เดี๋ยวไหนใบละพันรู้ไหม
เออ
เอา ช่วยซื้อให้หน่อยดิซื้อให้หน่อย เดี๋ยว
เขียนสินี่
ใคร
ยายไม่ก่อน ยายนี่ค่ะ เอาถือตังค์นะเอาถือตังค์นะ
ถือเงินมาให้
แล้วถามว่านี่ยายเป็นแบงค์อะไร
นี่
ยายอันนี้แบงค์เท่าไหร่จ๊ะ
ดูนี่แบงค์เท่าไหร่
นี่เท่าไหร่คะ แบงค์อะไรยาย
ดูก่อน
พูดดังๆ
แบงค์อะไรคะ
แบงค์อะไร
แบงค์พัน
โอ้ยายก็ไม่รู้เหรอ
เออ
โอ้อย่างนี้อันตรายถ้าไม่รู้เดี๋
แบงค์พัน
ค่ะ
ยว
แล้วกันนะแล้วก็แบงค์ร้อยมาสิ
เอาแบงค์ร้อยให้
เขาโกงได้
ยายแล้วนี่แบงค์อะไรจ๊ะ
3,000
เอาแล้วใบละ500เรา
อันนี้แบงค์อะไรยาย
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้มาครับ
มีไหม
ไม่มีครับ
แบงค์อะไรยาย
เอามาแลกไปแลกเลยก็แล้วเอามา
ยายดูออกไหม
เอาใบละพันคืนไป
ยายดูออกไหมคะ แล้วยายซื้อของยังไงคะเนี่ย
อันนี้เอาไป500ไป ใบ500สองเปลี่ยนเป็นเอาใบละพันกลับมา
ยายขอตังค์
เอาคืนกลับมาก่อน
ยายขอเงิน
เอาใบ มีไหมใบ 500
นี่ติว่าเอาแบงค์ร้อยดีไหมเจ้าคุณเวลาซื้อของถ้าโดนโกงก็โดนแค่ร้อยเดียว
เอาใบละร้อยหมดเลยก็ได้ เอา ใช่ เอาเป็นใบละร้อยดีกว่าจะได้
ฮะ
ถ้าโดนก็โดน
อันตรายไหมนะให้ยายถามท่าน
โอ้
แอบไว้นะแอบไว้นะ
อ่าจ้ะ
ต้องแอบไว้นะ
ฮะ
ต้องแอบไว้นะเงินยายเคยเห็น
ไม่ใช่คนลาว
เดี๋ยว
ลาว
ไม่ใช่เงินถ้าได้ต้องแอบไว้เดี๋ยวกลัวคน
มันแข็งไง
ไม่ใช่คุณยาย
คนลาว
ท่านบอกว่ายายเก็บตังค์เอาไว้ไม่ต้องให้ใครรู้
เออ
เราจะเอาอะไรเราไปซื้อของกิน
กลัวอันตราย เอาเนี่ยไปนี้ขอไปยัง
2,000 ยังครับ 2,000
กลัวยังให้ถ้าเยอะอันตรายไหม
ยายแกก็อยู่กับคนเยอะ
แต่
จ้า
ถ้าน้อยก็สงสารแก
แกไม่มีเงินใช่
ขอบคุณ
แต่แบงค์ร้อยถ้าโดนก็
เพื่อ
แม่
โดนแบงค์เดียวทุกคน
3,000 1,000
ยายแอบไว้นะ แอบเงินไว้นะนี่
เก็บเงินขึ้น
แอบไว้นะแอบไว้ไปแอบไว้ที่ไหน
อ่า
เก็บ
นะ
ขอบใจแล้วพ่อนะ
ไปแอบไว้นะเก็บไว้แอบไว้ที่ไหน
จะเก็บเองเก็บแล้วทุกข์ไม่มีใครบอกใคร
อ๋อดี
ไม่ให้รู้
ไม่ใครรู้
เออ
นะดีแล้ว
ถ้าเก็บ เผื่อยังไงยังไง เผื่อยังไงยังไงก็ต้องใช้มัน
ใช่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 ไหม
เออ
แล้วอย่าลืมนอนพุทโธด้วยนะ
อ่าใช่
ไหนลองบอกพุทโธดิ
ฮะ
พุทโธดิพุทโธนี่ ไหนให้พุทโธบ้างพุทโธ
เออ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
ยายพูดสิ
ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เออ
ให้พุทโธบ้างรู้ไหมพุทโธพุทโธอ่ะรู้ไหม พุทโธบ้าง
ยายพูดสิพูด
ไม่รู้จัก
ภาวนาพุทโธบ้างเป็นไหมพุทโธ
เออ
แกไม่รู้แต่ว่าพื้นฐานแกไม่มี
เนี่ยที่แรกอาศัยคนบ้านนั้นฟังเป็น
ปล่อยแกพูด
ไปแล้วเอาเก็บไปเก็บเลยเก็บเลยไป
หูเป็นตา
ยายไปแล้วนะ
ตีถ่ายลูกสาวดูดิโอ้โหดู ชีวิต
เออนี่หลวงพ่อนะ
ชีวิต สาธุสาธุตี
เนี่ยเดินเนี่ย
ยายไปแล้ว
ยาย
เดินตะคานต้องคาน
ยายไปแล้วนะ
มือ
ไปลูกหลานไปแล้วนะ
อ่า
ลูกหลานไปแล้วนะไปแล้ว
ใช่ก็ได้พอก็ได้แค่นั้นนะ
ไป
อ่า
เดี๋ยวดูโอ้ยเห็นลูก
แล้วลุงก็ต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเหรอ
กันนี่แหละ ก็ยืนอย่างเงี้ย ไป
คอยจะหนีเรื่อยเลยเนี่ย
ถึงว่าต้องมัดไว้กลัวจะดีเตลิดเปิดเปิงเดินไปเรื่อยเปื่อย
คอยจะหนีต้องล่ามปะ เนี่ยใครว่าทุกข์ก็มาดูไว้นะโยมเอ้ยชีวิตแต่ละคนและนั่นน่ะ ไม่มี เล็กนั่นตันเหรอ กลับใช่ไหม
สลับนี่มันก็
เห็นแล้วนะโยมเนาะ เห็นแล้วนะ